นมัสการครับอาจารย์
เจริญพรญาติโยมเป็นไดน้อ
ก็มาตามนี่ล่ะมาตาม
มาตาม มาเงินมางานเนาะ
ห้องน้ำห้องในนี่ล่ะ
ห้องในห้องน้ำห้องในคือว่าเนาะมันบ่
เบิ่งความคืบหน้าตัว FC เพิ่นบอกว่าตามความคืบหน้าด้วยนะแอดว่าซั่น
อ๋อ
เป็นไดแหน่เป็นแต่แล้วว่าเป็นแต่ได้เข้าง่ายบ่ห้องน้ำอาจารย์
ก็จังว่าก็ ค่อยเฮ็ดไปแล้วเนาะมันบ่ แต่ว่าก็ ส่วนสิแล้วบ่แล้วก็อยู่กับเจ้าภาพหรือว่าอยู่กับญาติโยมเนาะมันบ่
ครับ
ผู้เพิ่นส่งเงินส่งหยังมาให้ หรือว่ามาเพิ่มเติมซื้ออิฐซื้อปูนหินทรายต่อไป ส่วนที่มีสิได้มากก็มาซื้อตอนนี้ก็เฮาก็เริ่มไปซะก่อน
อืม
ตีผอกตีพังหรือตั้งเสาตั้งหยัง ส่วนที่ซื้อเหล็กก็
โอ้เหล็กยังบ่มีเนาะอาจารย์
บ่ทันมี
เหล็กแน่หลังคายังบ่มีเหล็กจังสิบ่
เป็นเหล็กเป็นอิฐบล็อก
บอกพอแล้วบ่ฮะนี่
บ่แล้ว
บ่ แต่ว่าทอพอแล้ว
ท่อก็คือสิพอแล้วว่า
อืมทอพอแล้ว
ห้าห้องห้าห้อง
ห้าห้องทั้งเบิด
ห้าห้อง นะอิฐบล็อกนี่พันก้อน
หัวสวมได้แล้ว
หัวส้วมก็บ่ทันได้คือกัน
บ่ เอา
เพราะ
เอาค่อยไปแต่ว่า
ส่วนอิฐนี่พันก้อนแล้วก็ส่วนปูนนี่นี่แหละอยู่ในรายการมาล่ะคือเพิ่นเขียนมาแล้ว
โอ้รายการมาแล้วที
รายการเพิ่นเขียนให้
ทั้งเบิดรวมทั้งเบิดน่ะเขาเจ้าสิใช้งบประมาณเท่าใดหาห้องสร้างเพิ่นว่า
เกือบแสนนะครับเนี่ยเกือบพอแสนแล้วไป
รวมปูกระเบื้องไปนี่
บ่กระเบื้องบ่ได้ร่วมอยู่ เนี่ยบ่ร่วมปลูกกระเบื้อง
บ่รวมกระเบื้องนี่ 80,000 บ่
86,500 บาท
โอ้ค่าแรงเพิ่นเอาไหนบัดนี้สร้าง
ค่าแรงบวกแล้วในนี่
ค่าแรงเพิ่น
บอกไม่เลยบวกกันแล้วในนี่
โอ้บวกกันแล้วบวกกันแล้ว
บวกกันแล้วไม่จังไดวะไม่จังไดวะ
เหลือกระเบื้อง กระเบื้องพันบ่
กระเบื้องนี่กระเบื้องปูยัง
โอ้ กระเบื้องใส่จังไดใส่จักแผ่นหรือจังไดเขาเจ้าคิดจังได
เพิ่นว่าประมาณ10,000นี่ว่าซั่น
โอ้กระเบื้องห้าห้องนี่10,000
ครับ 10,000
โอ้คันกระเบื้องห้าห้อง10,000ก็ซ้ำตี 8,000 นี่ก็เป็น 9,000 กว่า
ก็สิไปซื้อกระเบื้องใส่มาปูจังซี่นะ
เออ คัน 9,000 กว่ามันคิดสรุปแล้วต้นเนี่ยเพิ่นร่วมยังบ่รวมกระเบื้องเพิ่นตีมา 86,500 บัดนี้ก็สิมาเพิ่มกระเบื้องขึ้นก็สิ 96,500 ก็ซ้ำมาแสนละไปเนาะ
ซ้ำมาแสน
สูสีแสนนี่ล่ะ
แต่ว่าคันมีเงินแสนนี่คือจังคือแล้วนะ
อืม
แต่ว่าก็อยู่กับปัจจัยของญาติโยมบ่ล่ะ
โอ้เอาคือสั่งมาหน่อยแต่ไอ้ไส้หินนี่คือสั่งมาหน่อยแต่เฮ้ย
ก็สั่งมาหน่อยก็สั่งมาซ้ำเงินก่อนจังซี่นะ
โอ้สั่งมาซ้ำเงิน
เงินมากก็ค่อยทยอยไปกันเบิดนี่ก็ไปสั่งเอาไหม
โอ
อัน้เงินมากก็ไปสั่งเอาไหมจังซี่นะ
โอ้เพิ่นโอนมายามใดเฮาก็ไปสั่งมาโลดจังซี่
โอนมาไปโอนมาก็สั่งมาโอนมาก็สั่งมาสินะ
อืม อืม
ขาดหยังแน่
เมื่อเช้าก็เห็นมาส่งอยู่เด้
ซุมมาส่งกันอันนั้นส่วนหนึ่งต่างหาก
เห็นมาส่ง โอ้ส่วนหนึ่งส่วนอันนั้นแม่นหยังซั่น
อันนั้นเพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำให้อาตมาอยู่กุฏน้อยพุ่น
โอ้เฮ็ดอันนี้คือห้องน้ำร่วมเพิ่นเฮ็ดสองห้องนะ
ห้องเดียว แม่นห้องน้ำญาติโยม ครับ
อันนี้ห้องน้ำร่วมเพื่อให้ญาติโยมที่เพิ่นมานี่ได้เข้านำ ทั้งคนเป็นอาตมา เป็นห้องน้ำอาตมาส่วนโต
ส่วนตัว
โอ้ส่วนตัวอาตมา
แต่ว่าก็จักพ่อบ่พ่อก็ บ่ได้เบิ่งอยู่
โอ้ครับผมครับ
ส่วนนั้นว่าส่วนนั้นพุ่น อันได้ของน้ำแล้วก็สิ ยังกุฏิน้อย
โอ
ตัวบัดนี้
้
อันนี้พยายามคุ้มไปซื่อ
เอา ครับเรียกว่านี่เขานี่ได้รถ
จังว่า
บ่ว่าได้แต่กุฏิน้อยได้ฮอดกุฏิใหญ่อาจารย์
บ่มักใหญ่นะมักน้อยๆหลังเดียวน้อยๆอยู่คนเดียวเนาะ
อืม อืมอืมอืม
อันหลังใหญ่เพิ่นปล่อยเพิ่นรวดเพิ่นมักกันเลย
เพิ่นมักได้ไงเพิ่นเฮ็ดเอาที่
แต่บ่มักหลังใหญ่ อันนั้นความหมาย
อืม ครับ
ก็เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องเนี่ยพี่น้องเนาะ
ครับ
ทั้ง FC แอดมินเพิ่นก็มาถ่ายทำเพิ่นก็ฝากบอกบุญให้ญาติโยมไป เพื่อสิได้ฮู้ได้ทราบกันเนาะฮู้ว่า ผู้มารุ่นก็สิบ่เห็นมันล่ะ
ครับ
ผู้มาก่อนมันก็สิเห็นไปแล้วเพิ่นก็สิได้บริจาคไปแน่บางคนก็บ่พร้อมบ่เพียง
อืม
เงินทองบ่ได้ถึงได้ฮอด อาจเพิ่นสิส่งมื้อหน้ามื้อไหนก็ เป็นไปได้
โอ้แต่ว่าโทรมาหลายอยู่อาจารย์
ก็โทรมาหลายอยู่
โอ้เพิ่นให้ความสนใจเพิ่นจะเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำหลายอยู่อันเถอะ
ให้ความสนใจอยากเฮ็ดนำอยู่ว่า
อืม
ความลำบากของพระอาจารย์ของวัดของว่าเขาเจ้าก็เห็นดีนำนะ
อืม
แม่นบ่ซื้อเลขก็ท่านนำอยู่ว่าซั่น เพิ่นว่าซั่นนี่เป็นบางคนเนาะ
อืม ครับ แม่นแม่นอุ้ยเอาเว้าแล้วก็สิเว้าเรื่องนี้เนาะผมขออนุญาตจักหน่อยนะ ลางคนน่ะโทรมาหาผมเนาะ เลขก็ไม่ถูกสักบาทยายก็ไม่ถูกหรอก ยายป่วยติดเตียงแต่ยายจะทำด้วยอยู่พันว่า
เนาะแม่นบ่นั่น
บ่ถือเลขบ่ซื้อเลข
คือเพิ่น
เป็นผู้ป่วยอีกต่างหาก
เป็น
ลางคนน่ะโอนมาเฉย
เพิ่นเป็นสายบุญ้เนาะเพิ่นมักทำบุญนะทำบุญนำท่านคือว่าน่ะ
โอ ใช่มันครับ อืม
เห็นความจำเป็นของ พระของสงฆ์นำวัดนำว่าเพิ่นก็
อืม
ยินดี ที่จะเป็น ซอยเหลือผู้เล็กๆน้อยๆมาจังซี่นะ
อืม
พระเจ้าก็เลย โทรมาเนี่ยก็มีขอเลขบัญชีเนี่ย
อืม
ขอพอได้เฮ็ดของน้ำนำพระอาจารย์เด้อนำพระอาจารย์เด้อเพิ่นก็ว่าหลายท่านหลายคนเนาะเพิ่นเว้ามา
ครับ ครับ คลิปนี้ก็สิลงตั้งแต่เบอร์โทรอาจารย์นั่นล่ะ
ลงบ่โทรหรือว่า
ทุกคลิปนะผมลงเบอร์โทรผมนำบัดนี้โทรมาทางผมนะบัดนี้ผมก็ได้มาบอกว่าโทรไปอาจารย์เด้อคือเก่า
มันเลยสวนกัน เพราะฉะนั้นเฮาเบอร์ตั้งแต่เปิดอาจารย์ลงไปแต่ละช่องแต่ละคน
ครับ เบอร์อาจารย์ให้อาจารย์คุยรถนะว่าสิเฮ็ดสิสร้างน้ำส่วนดันผู้ใดอยากเฮ็ดในส่วนใดซอยอาจารย์อยากเฮ็ดกุฏิหรืออยากซอยอิฐก้อนสองก้อนอีหยังก็ให้คุยกับอาจารย์รถสินะ
มีหยังก็ แม่น
มันสิง่ายกว่ากัน เนาะอาจารย์
แม่น เพราะว่าผู้ที่อยากโอนมาเข้าบัญชีมาซอยพระอาจารย์ก็
เอา
บัญชีก็ขึ้นไปเขาเจ้ารถจังซี่นะ มันจังได๋ก็ เขาสิโทรถามเอาหรือว่ามีบัญชีก็ลงไป
ให้เพิ่นโทรถามเอาซะ คันขึ้นหมายเลขบัญชี
มันสิบ่ถูกทั้งกฎระเบียบของ YouTube เพิ่นเนาะ
มันบ่ถือกฎระเบียบ YouTube นะ
แต่ว่าเขาเรียกอะไรจังซั่นซี่เนาะมันบ่
ครับผมครับ
ก็แล้วแต่ทาง YouTube เพิ่นว่าเนาะแอดมินเพิ่นว่า
ครับผม ครับเอา เอาสั้นตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ เอาสันแล้วก็มีแต่รอเนาะรอญาติโยมรอพี่น้อง
รออย่างรอเลขเท่าแล้วบัดนี้รอตัวเน้นเท่าแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
รอเพิ่นว่าผู้เพิ่นมารุ่นเพิ่นก็สิเพิ่นฮู้จักจังซี่นะ เพิ่นมาก่อนแล้วก็ฮู้จักไปเพิ่นก็สิท่านไปแหน่ก็เพิ่มกันมาเรื่อยๆ ก็พอจะได้ไปซื้อของมาเฮ็ดให้สร้างเพิ่นเฮ็ด
ครับ
ลงมือนะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังรอโอกาสหรือว่าสร้างกับบ้านนี้บ้านว่างปานใด ประมาณมื้อ 2-3 มื้อนี่ละ
ครับ
ถ้าเพิ่นว่างเพิ่นก็สิมาลงมือทำเลยจังซี่นะ
โอ้ครับผม
ยังว่าฝากไว้ทั้งพี่น้อง FC ทั้งญาติโยมสายบุญต้นบุญ ก็รอไปจักมือสองมือ ทั้งสร้างเพิ่นก็สิมาลงมือ
ผมก็สิมาถ่ายทำเรื่อยๆอาจารย์
เพิ่นก็สิมาลงมือให้เฮ็ดให้อยู่นะ
ครับเมื่อใดเพิ่นลงมือแล้วอาจารย์โทรบอกผมเลยเด้อ
ก็สิโทรบอก
ผมก็สิได้มาถ่ายทำให้ FC เบิ่งนะ
โทรทางบุญพารวยทีมงานเพิ่นมา ถ่ายทำก็ มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งไปเบิ่งในส้มกัด
ครับ
เมื่อเพิ่นลงมือทำ
ครับ
ห้องน้ำเนาะแม่นบ่
ครับผม
เอาสนะเนาะแม่นบ่
ครับผมเอ้าเริ่มตัวถามเลขคือว่าคักแน่แล้วเลขอาจารย์เป็นได้ก็เลข
คักเลยเด้อเลข
คักแล้วอันบ่ฝันบ่เมื่อคืนนิมิตบ่ ฝันวางเลยอาจารย์คือสิคักแน่แท้
คือว่ามันน่ารถนะ
ฮะ
คือว่ามันมารถนะ
คิดว่าบ่เด่น
คิดว่าเด้
คิดว่ามาแล้วเนาะ
เอ้าคือวางซั่นเนาะตกลงฝันคือคิดเด่น
คือว่ามั่นใจ ว่าฝันแล้วอันล่ะฝันแล้ว ว่าเลขมันมาตัวนี้
โอ้ฝันแล้ว
ตัวเน้นนี่บ่แม่นเพิ่นเน้นให้มาสุดที่6ตัวอันบ่ล่ะ
ความฝันเว้าสู่ฟังเลยบ่อาจารย์ฝันวางเลย
ความฝันบ่เสียบ่อยู่บ่
บ่เว้าก็บ่เว้าคันบ่อยากเว้าก็บ่เว้าบ่บังคับเด้อาจารย์
บ่ทันเว้ากันเลยล่ะเนาะ
แต่ว่าให้ว่ามั่นใจแล้ว
มั่นใจแล้ว
มั่นใจหลายก็ตู้ท้องสุกอยู่บ่ครับ
บ่ปานนั้นหรอก
บ่
ตั้งไม่ออกโยมอยู่เมืองฝรั่งเยอรมันเพิ่นซื้อถวายเลยนะเนี่ยมีบินให้เห็น
โอ้เพิ่นซื้อถวายโอ้คันสมมุติว่าเตียงนี่เพิ่นก็อนุโมทนานำเลย
เป็นบินนั่นน่ะ
เนาะ
เพิ่นซื้อถวายเลย
จ้ะสาธุ
โอ้คือคักเต๋อ ให้ว่างวดนี้จังคักนี่เนาะอาจารย์เนาะ
จังคักแล้ว
มั่นใจก็สุงวดที่ผ่านมา
สามตัวพันคุณพันไปเลยเนาะมันเป็น
บุ้ย
จัดไป
สุงวดที่ผ่านมานี่ยังว่า ก็ยังเว้าอ่อมไว้อยู่ดิงวดนี้นี่อาจารย์เว้าได้เต็มปากเลยว่ามั่นใจครับ
มั่นใจแล้ว
เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่บ่อาจารย์
คือภาษาทั้งสูงกันติ
มั่นใจ1,000,000%
มั่นใจครับเอากเบิ่ง
มั่นใจแล้วตัวซื้อแล้วนะยังก็ล่ะตัว
จักแล้วเนาะอาจารย์นี่
009 059
059
059บน
059
บน
ล่าง
ล่าง65
ล่าง65โอ้ 059ก็ 65
ส่วนตัวเน้นนี่ก็คือเน้นคือเก่า เลขสูตรนั่น สูตรมามันเน้น69
ครับผม
กับ57บ่
ครับ
อาจารย์เขาเรียกกันชื่อนะ นี่บนนึงนะ
เอา
จะไปนะพี่แก
ก็ว่าไปตัวเนาะ คันว่าฝันดีแล้วก็สิล่องหยอดหยอดน้ำอยู่ดอก
ฝั นดีแล้วเพิ่นซื้อให้เพิ่นมีใจใช้ใจบุญซื้อให้ ทั้งเมืองฝรั่งเศสเยอรมัน
เพิ่นซื้อ ให้พระนำ
เพิ่นซื้อให้พระ เพิ่นว่าซั่น
พระบ่ได้ซื้อเลขเลยพ่อพี่น้องครับ
เพิ่นซื้อถวายเนาะ
ผู้มีจิตศรัทธาซื้อถวาย ซื้อเรียบร้อยแล้วว่าซั่นซื้ออยู่ทั้งประเทศนอกผู้เด้059บ่
059
059
บ่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
เห็นว่ากลับ30 บาท300ตัว 30ตัวนั่น้
โอ ยคือคักวันนั้นว่า 059บ่ต้องกลับวันนี้เนาะ
กลับ 30 ตัว พัน สามตัวพัน
แนวนี้ออกจากวัดได้บ่เนาะงวดสิมานี่เนาะ
สิบ่ได้เสี่ยง
หมายถึงเจอที่ไหนฟาดเลยแจกแน่เจอที่ไหนฟาดเลยแจกแน่นี่ โอ้ยเอาแต่ลองเบิ่งอาจารย์มั่นใจจังซั่นเด้เนาะครับ
เอาซะเนาะเรามึงเนาะ เดี๋ยวมันแม่นมันมาอันนี้คือความฝัน
เอ้าสองตัวล่างคือบ่เว้าสู่ฟัง อาจารย์เอ้ย
65เด้
โอ้65เว้าแล้วเว้าแล้วเอา65ซั่น
แต่ตัวที่เน้นก็57กับ67นั่นโอ้69นั่นก็คือเก่าละ
ครับผม
เน้นคือเก่าซุมนั้นก็ได้
ครับผมครับอาจารย์ครับ
เตือนว่ามาเน้นนำอาจารย์มากกันนะ
ครับ
เลข3เลข2ตัวมีตัวใดเนี่ย มี2ตัวมี57 58 59
ครับ
แต่ว่าตัวเน้นของในสูตรนี่เน้น57
ครับ
แต่อาตมาเน้น59อยู่บน
59นี่คืออยู่บน
เอา0ใส่059
059
พันคูณพัน ตัวนี้
ติดๆรถบ่
ติด
ไม่ต้องกลับ
<laughs> ไม่ต้องกลับ
โอ้ ก็แน่นอนแต่ว่าโอ้งวดนี่คือคักแน่ซะเนาะ
เยี่ยมแตก
บ่เคยเห็นอาจารย์เว้าเต็มปากปานนี้เกีย
คันมันบ่ถือกันนะ
ฮะ
คันบ่ถือก็สวัสดีครับเพื่อนกันยามันบ่ล่ะ
สวัสดีครับ
แต่มันออกมันถือโลด ออกทำไมรถนะคันว่าออกตัวนี้
เออ ถ้าออกตัวนี้ออกตัวใหม่ โอ้ยสีนี้ยังไงเนาะ
ส่วนเน้นซุ่มเก่าก็คือเก่าหั่นล่ะ ถามตัวบนเน้นกับตัวใดก็คือเก่า ทั้งที่เบิ่งไปแล้วเนาะอันบ่
เอาอัน โอ้อยากได้สูตรเต็มอาจารย์เลย
แต่ว่าก็
อยากได้สูตรเต็ม
รอจังว่าอยู่มันเวลาว่างมันมีเด้มื้อนี้
ผมคว้าง
เบิดเช้า
โอ้ได้ว่างก็เฮ็ดให้ได้เด้อสูตรเต็มนะ
รับโทรศัพท์อยู่ รับโทรศัพท์อยู่เบิดเช้า
ผมคว้างสูตรเต็มนี่เนี่ยไอ้โมเมนต์อย่างนี้ไอ้เรื่องของเรื่องเนี่ย
นั่นเอาซุ่มนั่นเบิ่งแล้วก็มาเอาตัวนี้เบิ่ง
เดี๋ยวเขาสิแปะให้ FC เบิ่งดอก ที่หลังดอกอันนั้นก็ได้
ส่วนเน้นซุ่มนั้นตามไปแล้วก็ลงไปแล้วก็มาเอาตัวเน้นตัวนี้เฉพาะอาจารย์มัก ก็บ่ได้ว่ากันเนาะอันบ่มักไผมักมันแม่นบ่
ผมติดใจสูตรเต็มหมดแล้ว
แม่นอยู่ดอก
สูตรตัวเดียวนี่บ่แม่นว่าอยากได้เรียกหลายตัวดอกความหมายสิเอาไปวิเคราะห์ใส่กัน
ไปวิเคราะห์ใส่กันว่าแต่ว่าก็
ก็สิเอาหลายก็สิเอาหลายตัวนะแต่ว่าเพื่อนซื้อก็สิซื้อตัวสองตัวนี่แหละ ว่ามันมีเข้าโค้งมาไปทั้งไหนแน่แต่ว่าเลขสูตรเต็มอาจารย์15งวดบ่พลาดเนาะ
บ่ทันพลาด
บ่ทันพลาดสูตรเต็มนี่15 งวด
แล้วก็คำว่าพลาดบ่มีนะ
ครับ
เพิ่นว่าซั่นเด้ความหมาย
นี่ล่ะจังว่างวด15นี่16นี่เนาะอาจารย์
16
งวด15นี่16เด้
16 16แซ่บๆล่ะ
หนึ่ง วันที่
หนึ่งสค
16งวดนะวันนึงเข้า15 งวดติด
บ่แม่นงวดบ่แม่นว่าออกวันที่16หมายถึงว่างวดที่16สิเข้า
16งวดสิผ่าน
คันงวด15นี่เข้าอีกนี่คือ16งวดบ่แม่น16ปีแห่งความหลังนี่บ่แม่นนี่
เข้าถ้าเขางวดนี้คืองวดที่16
แม่นบ่10
16นะ
เออ16เนาะ
ครับ15วันนึงผมไล่ไว้อยู่แต่ว่างวดนี้ก็สิเป็น16คันบ่เข้างวดนี้
เออ
โอ้อาจารย์เว้าคักมั่นใจปานนี้ผมคิดว่าสิเข้าอยู่ดอก คันว่าเข้างวดนี้ก็
ก็
อยู่ในป่านี่ก็หลายอยู่ดอกมันแซงหากุดมันแซงกินทั้งตัว
มันไหลอยู่ในป่าเนาะ เอาจังซั่นล่ะเนาะ
ครับ
ผู้มักก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งผู้บ่มักก็เหลียวเบิ่งก็ได้ครับบ่
ครับ
ก็สิบ่ว่ากันเนาะแม่นบ่
เบิ่งอีกจังงวดก็ได้เพราะว่าเฮาให้เบิ่ง3งวดเลยเด้
ให้เบิ่งแล้ว3งวดแล้ว
ให้เบิ่งละ3งวดเฮาก็บ่ได้บอกว่าไปซื้อเด้อเด้
คันยังบ่มั่นใจอยู่ก็
เบิ่งงวดที่4อีก
สวัสดีครับแล้ว
งวดเฮามั่นใจมันสิเป็นจังไดเท่านั้นแหละ
แต่มั่นใจในโลกก็คือยังมันมั่นใจไปตัวเก่าหั่นละ
ครับ
57กับ
ครับ
69มานี่อาตมามามั่นใจผู้เดียว
ครับ
59นี่059มั่นใจผู้เดียว
มั่นใจเมื่อคืนนี่พร้อม
แม่น จัดไปแล้ว
จัดไปแล้ว
เพราะฉะนั้น
โอ้ก็แปลว่าที่มี
พี่น้อง FC พี่น้องทุกคนเนาะทุกท่านทุกคนเนาะที่เขาเจ้ามาติดตามทั้งช่อง YouTube เพิ่นก็ พิจารณากันเบิ่งเนาะไปเสี่ยงไปฝันเบิ่งมันสิแม่นความอาจารย์ลีบ่ก็ให้เพิ่นว่า ให้เพิ่นฝันเอาแล้วก็เว้าสู่ฟังนำแหน่เท่านั้นล่ะเนาะแม่นบ่
ครับผม
ก็ว่ามีโชคมีหมานทุกท่านทุกคนเด้อเอาร่ำรวยทุกผู้ทุกคนแม่นบ่
แต่ว่า ครับผมโอ้แต่ว่าอาจารย์ฟันคักเติบอยู่ที่ขันปานนี่ ตั้งแต่ฮู้จักอาจารย์มาบ่เคยเว้าคักปานนี้เนาะ งวดนี้นี่
ก็งวดนั้น407เนาะ907เนาะ
โอ้ย
907คักซื้อเสเนาะซั่นดอก ออกมาบนล่างมาทั้ง7ทั้ง0เด้อมานำกัน โป๊ะมาอีหลีอะ
นั่นเห็นบ่ ที่แน่ๆนี่คือตั้งแต่ผมมาทายอยู่นี่ล่ะ เขาบนล่างนี่สูตรเต็มในเขาบนล่างมาแล้วนี่2 งวดติด
ต้องก็ติดแล้ว
ตั้งแต่ผมมาทายดิ หลังจากหันไปที่ผมมาทายนี่จักที่เขาจักงวดกับว่าจัก
ฟ้าขึ้น หลังขึ้นแปนถึก123เด้อเนี่ย012เด้อเขาซ้ำตัวตรงกัน
เอาก็จังว่าพระธุดงค์012เนาะ
เออนั่นล่ะ ก็เลยว่า วันนี้ก็ฟังมึงอีกเนาะ
ฟังเบิ่งอีกงวดนี้ก็ได้
สิเป็น 012มั้งสิเป็น01หยังกะพี่หน้าเป็นต้นมันแม่นบ่
แม่นสิเป็นหยังแต่ว่าเฮาซ่อมมา3งวดแล้ว4งวดแล้วนี่ ความหมาย เบิดเวลาซ่อมแล้วบาดนี้
อาจจะเป็นปู059อีกก็ได้บัดนี้
ยาวอีกเด้บาดนี้เนาะ
ปูใหม่อีกแล้วบัดนี้
นะชอบกระจัดขัดกระพานครับพ่อพี่น้องครับผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่หนองตะไคร้
ครับ
แต่พินิจพิจารณาถือผิดกายว่ากันชอบกระจัดไปตัว
เที่ยแม่นเก่าบ่แม่นกับพานเนาะบ่มักก็คือสิบ่ว่ากัน
แมน ครับ
ก็อยากให้ได้ทุกคน ในเมื่อมันบ่ได้ก็จะเปลี่ยนบางหันเนาะคันได้ก็ยกมือนำตัวมือซอยตอนแล้ว
จำเป็น ครับ
เอาจังซั่นล่ะเนาะ
จังท่านนะอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับผม ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมครับ
เจริญพรโยมเจริญพร
สาธุ สาธุ
มันๆกันทุกท่านทุกคนเด้อ